ทางด้านของออมสินศศิภาพรค่ะหัวเสาทีมชาติไทยนะคะโดนแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยรุมสวดยับเลยผู้ชมคะหลังจากที่เธอเนี่ยก่อนหน้านี้มีการรีโพสต์ลงสตอรี่ก็คือคำว่าแบกโค้ชนะคะสร้างความสั่นสะเทือนในโลกออนไลน์มากๆเลยค่ะคือก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะคะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างออมสินศศิภาพรเนี่ยหัวเสาทีมชาติไทยเขาก็ออกมารีโพสต์สตอรี่นะคะเขียนแค่แบบแบกโค้ชแค่เนี้ยหลายคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่นักตบสาวไทยเนี่ยแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมคะทำให้แฟนวอลเลย์บอลบางส่วนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ติงออมสินค่ะโดยประเด็นดังกล่าวเนี่ยเกิดจากการที่แฟนๆรู้สึกผิดหวังกับผลงานของสาวๆในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่นะคะสัปดาห์ที่หนึ่งนะสุดท้ายวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้หนึ่งต่อสามเซตค่ะก็คือ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบหกต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ค่ะแพ้รวดสี่นัดในสนามแรกนะคะก็คือยังไม่มีคะแนนเลยเรียกได้ว่ารั้งอันดับที่สิบห้าจากทั้งหมดสิบหกทีมชาตินะคะอีกทั้งอันดับโลกเนี่ยก็ตกไปอยู่ที่สิบสี่ด้วยต่อมาทางด้านของออมสินศศิภาพรเนี่ยค่ะเป็นหัวเสาทีมชาติไทยก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story มีการรีโพสต์ Story ระบุข้อความบอกว่าทำดีแล้วแบกโค้ชต่อไปนะทำให้ยิ่งกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ค่ะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคือต่อมานะคะทางด้านของแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์รูปภาพล่าสุดของสาวออมสินในเชิงที่ติติงในเรื่องของการที่เธอเนี่ยออกมารีโพสต์แบบนั้นนะคะแล้วก็มองว่าตัวเองเนี่ยก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยลดฝีปากไปเพิ่มฝีมือบ้างนะสภาพตัวหลักของทีมก็ไม่ใช่จะมาแบกโค้ชอะไรก่อนสาวตัวเองยังเอาไม่รอดแพ้เนี่ยก็ต้องยอมรับแล้วก็สู้ไปด้วยกันไม่ใช่โยนความผิดให้โค้ชทีมเวิร์กเนี่ยสำคัญมากดูตัวอย่างเจ็ดเซียนสิอยากให้น้องเนี่ยพัฒนารูปแบบคือรูปแบบมันดีขึ้นแล้วแหละดีแล้วแหละแล้วก็เพิ่มหนักได้นะก็เรียกได้ว่าอยากจะให้มีความหลากหลายมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะก็ขอให้เติบโตต่อไปแล้วกันนะหลายคนมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเลยแล้วค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ